วันนี้จะมาทำความรู้จักเพชรทรงแฟนซีนะครับที่หลายๆคนนี่คือชอบมาก เป็นอีกทรงหนึ่งที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานแต่จะมาบอกเคล็ดลับการเลือกซื้อให้นะครับว่าการซื้อเพชรทรงมาคีนั้นจะต้องดูอะไรเป็นสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของรูปทรง ถ้าคุณรักที่จะซื้อเพชรทรงแฟนซีสิ่งที่ผมย้ำอยู่ตลอด เรื่องแรกที่คุณจะต้องมองและโฟกัสไปมากๆเลยคือ การดูเรื่องของรูปทรง การซื้อเพชรประเภทนี้รูปทรงมันต้องสวยสำคัญกว่าการเล่นแสงสำคัญกว่าการดู color และความสะอาดเสียอีก สัดส่วนของเพชรทรงมาคีวิธีการวัดไม่ยากเลย อัตราส่วนที่ดีที่สุดก็คือความยาวนั้นอยู่ที่ สอง ความกว้างอยู่ที่ หนึ่ง หรืออัตรา สองต่อหนึ่ง ลองลงมาที่ยังได้อยู่นะครับก็ยังดูสวยงามโอเคอยู่ก็คืออัตราส่วน หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อ หนึ่ง ถึง สองจุดสองห้า ต่อ หนึ่ง ครับสิ่งต่อไปที่ต้องดูก็คือปลายแหลมสองฝั่งมันต้องแหลมเหมือนหัวลูกศรเลยนะครับบางทีเราประมาทไม่มองสิ่งนี้นะครับเราอาจจะได้หัวที่มันทู่ๆมนๆหัวนี้จะเป็นมาคีที่ดูแย่มากๆครับและการ setting ลงตัวเรือนหรือการฝังเพชรสิ่งที่จะต้องระวังมากๆก็คือปลายแหลมสองฝั่งของเม็ดมาคีมันบอบบางมากๆ วิธีการ save และทำให้เพชรชนิดนี้ยังดูสวยงามที่สุดในตัวเรือนผมแนะนำเลยนะครับให้ฝังแบบหัวเรือครับหรือปลายหัวลูกศรห่อตรงปลายแหลมของเขาไว้ และดีไซน์ของเพชรมาคีนั้นจะดูงามตาที่สุด เมื่อได้รูปทรงตามที่ผมแนะนำไปแล้วต่อไปนะครับก็แล้วแต่ความชอบเลยว่าจะเอาเจียระไนระดับไหนน้ำเท่าไหร่ความสะอาดเท่าไหร่ถ้าเลือกได้แล้วคุณก็จะได้เพชรมาคีที่สวยงามสมดั่งใจคุณอยากจะครอบครองครับ